สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะวันนี้ อ่าเราจะมาเรียนเรื่องการสร้างมุมนะเรียนเรื่องการสร้างมุมเอาแบบฝึกหัดที่สามก่อนนะ <coughs> อ่าอย่างเช่นโจทย์ก็ให้มาว่ามุมป้านมีรังสี เอ บี รังสี เอ ซี เป็นแขนของมุม นักเรียนจะสังเกตว่าหัวลูกศรไปหา B ส่วนตัวนี้ก็หัวลูกศรไปหา C แสดงว่า A เป็นจุดปลายของรังสีมีจุดปลายเดียวกันเพราะฉะนั้น อ้าวครูก็ลาก A A A C อ่าลาก A B ปุ๊บมานี่นะคะอ่าเรียนดูนี่นะคะ ลาก A B ขีดเส้น A B แล้วเขาบอกว่า A B แล้วแล้วก็ A C เป็นแขนของมุมโดยเป็นมุมป้านอ้าวครูก็ตีขึ้นไป ได้แล้วมุมป้านนะคะแล้วเราก็ใส่ชื่อชื่อมุมคือมุม ซี เอ บี เราใส่เป็นลูกศรเป็นแบบนี้เลยสัญลักษณ์ของมันนะคะ ชื่อมุมป้านนะทำไมเป็นมุมป้านอ่านักเรียนมาดูเป็นมุมป้านเพราะมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากนะคะเกณฑ์การมุเกณฑ์การวัดมุมให้นักเรียนใช้เกณฑ์มุมฉากเป็นเป็นเกณฑ์นะคะอันนี้ใหญ่กว่ามุมฉากถ้ามุมฉาก จะอยู่แค่นี้ ตรงนี้เองนี่คือมุมฉากอันนี้ก็เกินออกไปนะคะอ้าวอันนี้คือมุมป้านนะคะ ต่อไป ยกตัวอย่างอีกมุมศูนย์ A B A C เหมือนเดิมเป็นแขนของมุมมุมศูนย์มุมศูนย์อ่ะเรียนดูมุมศูนย์ นี่นะคะอ่า ศูนย์ นี่ศูนย์แสดงว่าเป็นมุมตรงนะมุมตรงนะมุมศูนย์กับมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคือมุมเดียวกันนะคะคือมุมตรงเพราะฉะนั้น A เป็นจุดศูนย์กลางเพราะว่า A ไปหา B อ่ะครูตีเส้นนี่แบบนี้เลยค่ะ นะคะแล้วก็เขียน B A C เป็นมุมตรงเป็นมุมตรงเพราะ มีขนาดเท่ากับสองมุม อ่า เดี๋ยวนี้นะ มีขนาดเท่ากับสองอ้าวเฮ้ยมีขนาดเท่ากับสองมุมฉากทำไมเป็นสองมุมฉากก็เรียนดู นี่ครูเป็นเส้นปะเห็นไหมคะมีมุมฉากอยู่สองมุมเห็นไหมคะดังนั้นมุมฉากสองมุมเท่ากับหนึ่งมุมตรงนะอ้าวต่อไป มุมที่มุมต่อไปมุมกลับ นะคะ เขาบอกว่า รังสี เดี๋ยวครูลบก่อน รังสี เอ บี และรังสี เอ ซี เป็นแขนของมุมก็แสดงว่า A เป็นจุดปลายอีกแล้วนะครับ A เป็นจุดปลายอ่ะเป็นมุมกลับ เรียกครูตีเส้นนี้ก่อน เสร็จแล้ว อ่ะ ต่อ ต่อออกไป ตรงนี้เป็นแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่มันย้อนกลับลงมาถึงนี่ด้วยนะคะ เอ ซี นะคะอยู่ข้างนอกอย่างนี้เราเรียกว่ามุมกลับนะคะถ้ามุมตรงเราจะอันนี้จุดแค่นี้แต่เราต่อไปอีกนะคะ อ่ะมุมกลับ บี เอ ซี เขียนชื่อด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นมุมกลับเพราะมีขนาดใหญ่กว่ามุมตรงนะคะอ่ะอันนี้แบบฝึกหัดที่สามเรียนทำอันนี้ นี่เลย วาดรูปแบบนี้ แล้วก็ใส่ชื่อมุมใส่แบบนี้นะคะใส่แบบนี้ อ่ะใส่แบบนี้นะคะ นี่นะเขียนชื่อมุม เนี่ยวาดรูปลงไปตามชื่อเขาบอกมุมป้านนักเรียนก็วาดมุมป้านแล้วใส่ชื่อนะคะ อ่ะก็บอกมุมป้านบอกมุมฉากนักเรียนก็วาดมุมฉากซึ่ง มุมครูได้สอนไปแล้วในแบบฝึกหัดที่หนึ่งที่สองนะคะนักเรียนใส่มานะคะจนถึงข้อหก ต่อไป มาดูหน้านี้อ่าดูหน้านี้นะ อ่าดูหน้านี้ ครูก็จะหน้านี้เขาบอกให้บอกชนิดของมุมแล้วก็บอกเหตุผลอ่ะ มุม เอ เอ็กซ์ บี เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดองศา อ่ะตรงเนี้ยครูทวนให้แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดองศาแสดงว่าอยู่มุม ป้าน นะคะมุมป้าน เหตุผลเพราะอะไร ครูบอกให้ใช้แกนมุมฉากเป็นแกนเป็นอ่าเป็นจุดศูนย์กลางเพราะนั้นที่เป็นมุมป้านเพราะมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากก็เติมลงไป ต่อไปวันนี้ศูนย์องศาชนิดของมุมก็คือมุมตรงเพราะมีขนาดสองมุมฉาก เนี่ยเฉลยแล้วนะคะเนี่ยนะเอาใส่ลงไปนะ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นมุมกลับ นะคะมุมกลับวัดมุมอย่างนี้ก่อนจะทำนักเรียนทำอย่างนี้ก่อน อ่าตีให้มันเป็นมุมตรงก่อน ตีให้เป็นมุมตรง อ่าตรงนี้มุมตรงมุมตรงคือมุมศูนย์มีค่าร้อยแปดสิบเสร็จแล้วนักเรียนวัด <coughs> นี่เป็นแบบนี้ อ่าขีดอยู่ข้างบนนะคะวาง จุดนี้จุดนี้นะคะจุดนี้นะให้อยู่ที่จุดนะคะขีดนี้ขีดแรก ขีดแรกนะ ขีดแรกนี้ให้ทับเส้นแรก เส้นเราที่ปะไว้แล้วจุดให้อยู่ที่จุดอ่ะครูก็วางลงไป จุดอยู่ที่จุด เส้นปะได้แล้ว นะคะ อ่านจากเส้นปะนะคะนี่ศูนย์สิบยี่สิบ นะศูนย์สิบยี่สิบสามสิบค่ะนักเรียนก็ใส่ไว้ว่าสามสิบ เพราะฉะนั้นขนาดของมุมอ่ามุม H A Y ลืมใส่หมวก อ่ามีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบบวกกับ สามสิบเท่ากับ สองร้อยสิบองศา แบบนี้นะคะแบบนี้นะอันนี้เหมือนกันเรียนทำเองนะคะอันนี้ทำเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้อ่าทำแบบฝึกหัดที่ สองหน้านี้นะคะอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ